สองท่านท่านอาจารย์เก่งอาจารย์สุรางนะครับทุกปีนะครับด้วย เรียนท่านสสสกุณาสารนันท์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่น ที่สำคัญก็คือ พี่น้องนางรำทุกท่านนะครับที่อยู่ตรงบริเวณลานพญาวานรณที่แห่งนี้นะครับ ทุกปีเราวันที่ 26 มิถุนายนเราจัดงานบวงสรวงเมืองแล้วก็บวงสรวงพญาวานรปีนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับทั้ง 14 ตำบล นางรำตำบลละ 100 คนคาดว่าวันนี้มาเกินแน่นอน นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านขอขอบคุณนางรำทุกท่านวันนี้สวยงามกว่าทุกๆปีนะครับแล้วก็อยากเห็นภาพสวยงามแบบนี้ออกสู่สายตาชาวโลกเชื่อแน่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้ พี่น้องช่างภาพนะครับมาจากหลายสำนักทั้ง วานรซิตี้ทั้งบริษัทน้องชาวอำเภอวานรนิวาส ขยายออกไปแผ่ออกไปเพื่อให้คนทั้งประเทศได้เห็นให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้ว 26 มิถุนาปีหน้าเรามาเจอกันใหม่ในเพลงเดิมท่ารำเดิม ชุดเดิมแต่เชื่อว่าสวยขึ้นกว่าเดิมขอบคุณทุกท่านครับ
มาเที่ยว
ขอบคุณโรงเรียนมัธยมขอบคุณโรงเรียนมัธยมโรงเรียน
ไปกินข้าวเมาไหมบ้านคอนสี